梦断不成归，几分憔悴。闲装书里路雨在手，这道剑心不美，日夜东流水。
มาแล้วตรุษจีนไหนใครที่อยากดูเบื้องหลังการถ่ายทำสองลุคของพี่โทมัสกับน้องก้อง มาดูความหล่อแบบไม่มีอยู่จริง และความน่ารักตะมุตะมิของน้องก้อง เอาดีดีกว่าจะเป็นลุคนี้ไม่ง่ายเลย เริ่มเลย ใช่แล้วเริ่มกันที่รีดผ้าก่อนนะครับ น้องก้องก็มาช่วยรีดผ้าเองกับพี่บีเอ็มเลย คือทำคอนเทนต์ก็ช่วยกันทำทุกอย่างแหละเนาะวันนี้พี่เบย์ก็มาขึ้นผมขาวแบบเล่นใหญ่มากในระหว่างนั้นก็พี่ออสก็ขึ้นหน้าพี่โทนะครับคอนเซปต์คร่าวๆก็น่าจะเป็นแบบ feel จอมยุทธกับนักปราชญ์ที่บำเพ็ญเพียรแบบแกร่งกล้าจนแบบมีความเป็นผมขาว พี่บีเอ็มก็ถอดถอดใส่ใส่ผูกมัดอะไรกันมาลุมมาตุ้ม และวันนี้เราได้พี่แชมป์มาถ่ายรูปให้นะครับคือเอาจริงๆการแต่งตัววันนี้มันมีเสน่ห์มากๆเลยนะ มันมี detail แล้วก็แบบทุกคนเด็กๆ ตื่นเต้นสุดๆที่ตื่นเต้นกว่าคนอื่นก็คือพี่โทนั่นเองคือตามถ่ายคลิปวิดีโอกล้องในมือถือ ก็คือมีแต่คลิปวิดีโอของน้องก้อง complete look ทั้งคู่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า on set จะเป็นแบบไหนโซอยากให้ผมปลิวตามแบบฉบับพี่บีเอ็มก็เป่าผมไปเลยสิจ๊ะ ส่วนพี่โทนั้นก็จะเป็นจอมยุทธแบบผมยาว ไอ้หนุ่มโตอิน เราก็มีการ train ท่านิดนึงให้ดูละมุนนะ ระหว่างนี้น้องก้องก็ซ้อมเดินกับ prop ปุ๊บอ่าดังคำสุภาษิตที่ว่าอย่าปล่อยน้องไปกับพัดไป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 ดูความน่ารักของเด็กๆดีคือถ่ายแล้วสนุกมาก มาแล้วหนุ่มแอคแห่งปีคือทำดีทำถึงมากพี่โทหล่อมากโอ้ ถ่ายไปทีมก็กรี๊ดกันไป และมีกำลังใจดีนะครับ น้องก็คอยแบบบอกท่า pose ตลอดงัดทุกเทคนิคทุกไม้ตายออกมาเพื่อให้ภาพออกมาที่แบบจึ้งที่สุดดู คือเกรงจนแบบหอบจ้ะเราก็ตอนถ่ายไปถ่ายมาพี่เบย์ก็มาเฉลยว่าทำไมผมถึงเงาสวยขนาดนี้แล้วก็ตรงยาวบอกว่าเป็นผมจริง ๆ ผมแท้ๆผมของคนนี่แหละดู reaction หน้าของพี่โทหลังจากรู้ว่านี่คือผมจริง ๆ ของคนดูดิดูดูดูน่ารักอ่ะหามาก คือถ่ายไปก็แบบดู ref ไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้องการให้แบบเหมือนจริงที่สุดทาง mood อารมณ์แบบดังเหมือนเราเหาะเราลอยกันออกมาอ่ะก็เบื้องหลังของการที่แบบเหมือนสองคนเขาลอยมาเจอกันเนี่ยโซแบบนี้ทุกคนมันไม่ง่ายเลยนะ คือพี่โทอ่ะต้องอยู่บนบันไดแบบนี้แล้วก็ค้างเหมือนแบบเหาะมา แล้วได้รูปสวยมากทุกคนแต่แบบขอ mood and อารมณ์อีกนิดนึงก็ต้องคอยบิวถ้า pose ได้แล้วแต่ว่า feeling ต้องได้เพิ่มขึ้นอีกอ่ะก็ขอใหม่อีกรอบดูดิ คือมันมันใกล้เกินต้องมีที่เกาะอะและที่เกาะพี่โทคือแบบ oh my god เพื่อรูปที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในวันตรุษจีนนี้นะครับ ก็พยายามแบบสุดๆเลย จนได้รูปนี้ขึ้นมาแบบชอบไหมทุกคนชอบกันหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่แบบแฮชแท็ก thomaskong ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆที่ตั้งใจทำงานแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่สนับสนุนครับ